สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับร้านกระจกอลูมิเนียมโคราช Living Color นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวการติดตั้งประตูบานเลื่อนสามราง ที่ไปติดตั้งนะครับอยู่ที่ อำเภอคลองไผ่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบบานเลื่อนสามรางนะครับด้านข้างก็จะมีหน้าต่างซ้ายขวานะครับมาดูมุ้งจีบกันนะครับตัวนี้มีมุ้งจีบด้วย สำหรับเวลาเราอยากจะเปิดกระจกนะครับให้แบบอากาศเข้านะครับเราไม่ต้องกลัวยุงนะครับเราก็มีมุ้งนะครับตัวนี้ ประตูก็จะเลื่อนจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายได้นะครับเราจะไม่จำกัดนะครับก็คือ เวลาจะจะขนของอะไรเงี้ยฮะเราก็สามารถเลื่อนกระจกไปมาได้เลยครับผมตามที่เราต้องการ ส่วนประตูก็จะมีตัวล็อกกุญแจภายนอก ภายในเราก็มีตัวล็อกด้านในให้นะครับ ตัวนี้ก็ลองเลื่อนให้ท่านผู้ชมดูนะครับ จากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับ สำหรับวันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับชมวิวนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับติดต่อตามลิงก์โทรศัพท์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามการรับชมนะครับขอบคุณครับผม